สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดน้ำนมข้าวโพด มีประโยชน์เนาะพี่น้อง กินอิ่ม โอ้ แซ่บ หอม พอดีข้างบ้านเพิ่นเอาข้าวโพดมาให้ เพิ่นปลูกไว้ข้างบ้านมาแล้วมาให้ห้าฝักนี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า โอ้ บ่อยากต้ม มื้อนี้อยากกินน้ำนมข้าวโพด เฮ็ดน้ำนมข้าวโพดกินก่อนนะ ก็เลยว่า ก็เลยพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำนมข้าวโพดกิน อันดับแรกเราก็มาปอกอะพี่น้อง เอามาปอกแล้วแกะเอา <laughs> เขาเอิ้นว่าอิหยัง ข้าวโพด <laughs> เอาหมอยข้าวโพดออกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นไทยอีสานนะ เอาเว้าถ้าบ่สุภาพก็ได้ <laughs> เอาออกเนาะ แกะออกดีๆ แล้วก็ฝานพี่น้อง ฝาน เอามีดมาฝาน เอาในข้าวโพดออก ฝานออกแล้วเราก็สิได้เอาไปล้าง เอาไปล้างทำความสะอาดก่อน ยามเราฝานแล้วเราก็สิได้เอาไปล้างทำความสะอาดจักสองสามน้ำละ จนเอาเก็บเอาเศษหมอยข้าวโพดออกให้เบิดเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วก็นี่ แล้วเราเอาไปล้างนี่พี่น้อง ล้างแล้วเราก็ไปต้ม ตั้งน้ำถ่า ตั้งน้ำถ่า ล้างแล้วเราก็เอาไปต้ม เอาไปหยังคือเอาไปต้มเนาะ เพื่อเคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตอนนั้นบ่ได้ต้ม แต่เอามาปั่นก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปต้มเทื่อเดียว อันนี้คือต้มก่อนแล้วค่อยเอาไปปั่น เพื่อบ่ให้มันแยกเป็นชั้น ถ้าเฮาบ่ต้ม มันก็สิแยกเป็นชั้น ชั้นนี้น้ำใสๆ ชั้นนี้น้ำ ยามอันนั้นมา มันก็สิแยกโต นอกจากเฮาเขย่าเขย่าค่อยอันนั้น อันนี้เฮาก็มาปั่น ต้มแล้วเฮาก็มาปั่น ปั่น ปั่น เคี่ยงปั่นก็อนาถาขนาดเด้พี่น้อง <laughs> นะ เคี่ยงปั่นก็อนาถาดีขนาด เอามาปั่น ปั่น ปั่น ปั่นจนมันละเอียดพู้นละ แล้วเฮาก็เอามากรอง กรองเอาแต่น้ำ กากเฮาก็เอาถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ กรองเอาแต่น้ำ แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้มีผ้าขาวดอก ใส่ตะแกรงไปเลยพี่น้อง ตะแกรงกรองเอาเลย ค่อยๆ คนๆๆๆ ให้น้ำมันลง อันนี้ก็สิได้เนื้อแป้งไปนำแหน่นิดหน่อย อาจจะบ่เป็นน้ำแบบใสๆ คือเฮาซื้อกินนำตลาดเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเอง ก็สิน้ำเข้มข้น ก็สิมีความเป็นตอนหน่อยหนึ่ง นี่ เฮาก็แล้วแล้ว เฮาก็มาต้มบัดนี้ ต้มรอบสอง จัก 10 นาทีพี่น้อง รอบแรกเฮาก็ต้ม 5 นาทีนี่แหละ นี่รอบสองจัก 10 นาที เพราะว่าบ่ได้ต้มหลายเนาะ ก็ใช้เวลาบ่โดน ก็มาต้มปรุงใส่น้ำตาลใส่เกลือ แล้วเฮาแต่มักรสชาติซิมเบิ่ง หอมขนาดเด้พี่น้อง หอมมันหวาน มีประโยชน์ นี่คนๆๆๆไปเรื่อยๆ เป็นอันเสร็จพิธีเลยพี่น้อง นี่เฮาก็สิได้นมข้าวโพดแซ่บๆ กินมีประโยชน์ พอดีขวดเหลือ ก็เลยเอาไปให้ข้างบ้านเพิ่นนำ แล้วก็เอาไว้เฮ็ดกินพร้อม เอาไว้กินพร้อม แซ่บพี่น้อง มีประโยชน์ มาเด้อจ้ะ